จะมีสักกี่ครั้งในชีวิต บวชอุทิศบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ขอเรียนเชิญท่านชายแท้ผู้ได้โอกาส อายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่บูชาธรรม เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หก เก้า ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม แปด สอง สาม
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มาร่วมบุญกับยาย ขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะ จะได้ไปกับยายได้นะคะ
ต่อจากนี้ต้องทุ่มชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เมื่อนภาสวัยด้วยแสงจันทร์ ในใจเรานั้นให้สว่างด้วยแสงธรรม